โฆษณาเลยนะ
ครับผม
ดังๆบะหมี่แห้งบะหมี่เหลืองสดทำเองค่ะ30 บาททุกถ้วยทุกถุงนะคะ ร้อยลอยมากๆเลยค่ะ กระเทียมก็เจียวเอง จากไอ้ถั่วป่นก็ป่นเองพริกก็ป่นเองค่ะ อร่อยมาก หมูแดงก็ทำเองนะคะ มีเหลืองค่ะมีเหลืองสดนะคะ
ร้านอะไรครับผม
ร้านโป้งเหน่งบะหมี่เกี๊ยว
ตลาดอะไรนะครับ
ตลาดพยุหะคีรีข้างไปรษณีย์
ทุกวันไหนครับ
ทุกวันเสาร์กับวันอาทิตย์
ครับผม
นิ่มนิ่มค่ะ บะหมี่นิ่มนิ่มนะคะสวยสดเลยทุกวันนะ บะหมี่สดทุกวันนะคะ น้ำซุปเล้งนะคะไม่ได้ใส่ผงชูรสไม่ได้ใส่อะไรนะคะ ไม่ได้ใส่ฟ้าไทย
ครับผม
แต่ผงชูรสใส่แต่ไม่ได้ใส่ฟ้าไทย
สุดยอดมากครับผม ตลาด
โบราณนะโบราณนะคะโบราณค่ะ
ข้าง ไปรษณีย์อำเภอพยุหะคีรีจังหวัดนครสวรรค์นะครับผมวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับผมร้านโป้งเหน่งบะหมี่เกี๊ยวนะครับ
จ้า จ้า เสาร์อาทิตย์ตั้งก็บ่ายโมงถึงค่ะ นี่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 บะหมี่ทำเองค่ะ สวยค่ะนิ่มอร่อยนะคะ ไม่แข็งกระด้างนะคะ สวยสวยกินอร่อยนะคะอร่อยมากๆเลยโป้งเหน่งบะหมี่เกี๊ยว30 บาทค่ะ จ้ะขายนะล้างก่อนนะคะล้างบะหมี่ก่อนนะ แล้วก็ใส่ลงไปนะคะประมาณ10 นาทีก็สุกนะคะ บะหมี่ลวกในกระทะโบราณโบราณค่ะ ลวกในกระทะนะคะบะหมี่โบราณค่ะนิ่ม
ก็คือใช้เตาเป็นเตาถ่านเนาะเป็นสูตรแบบโบราณเลยนะครับทุกคน
เอาถ่านค่ะ สูตรโบราณเลยนะคะ
นี่ครับผม
หาทานยากนะคะบะหมี่นิ่มนิ่ม
ร้าน นี้นะครับบะหมี่นิ่มมากนะครับผมหาทานยากนะครับแบบนี้
นิ่มมาก หาทานยากนะ เดินเข้ามาตรงนี้จอด
แม่ค้าน่ารักมากเขาใจดีมาก
เซเว่นแล้วก็เดินลงมาเลย
ครับผมนี่ครับเป็นบรรยากาศนะครับผมที่ ตลาดข้างไปรษณีย์
ค่ะ
พยุหะคีรีนะฮะอำเภอพยุหะคีรีจังหวัดนครสวรรค์นะครับถุงละ30 บาทนะครับทุกคนมาอุดหนุนได้นะฮะ
ครับ
นี่ครับผม
นี่ ใส่ถั่วหน่อยน้ำตาลหน่อยพริกหน่อยค่ะน้ำส้มหน่อยเติมแล้วอร่อยมาก อร่อยมากมาย อร่อยมากมายจริงๆนะคะ30 บาทเองถูกถูกอร่อยมาก นี่ค่ะถุงละ30 บาทนะคะอร่อยมากมายค่ะ บะหมี่สดเป็นบะหมี่สดนะคะ บะหมี่สด30 บาทเองนะคะ